สวัสดีจ้ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาทำ ป้องกันสองชั้นเนาะ เห็นไหมทางนี้มันก็จะมีช่อง ทีนี้อันเดียวเนี่ยมันอาจจะป้องกัน ไม่ได้ดีเนาะ มาดามก็เลยพามาทำวันนี้ป้องกันสองชั้นเลย การป้องกันสองชั้นเนี่ย มาดามก็จะพาทำเนาะ เอาอันเนี่ยสองอันมา หน้ากากสองอันมาก็มาแกะตรงนี้ออก มาดามจะแกะให้ดูใกล้ๆเนี่ยมาแกะที่รอยที่เขาพับไว้นี่ออก นี่ทางนี้มาดามแกะไว้แล้ว มันก็จะเป็นกว้างเนาะ นี่แล้วก็มาแกะฝั่งนี้ แกะให้ขาดนะค่อยๆแกะ สมัยนี้อะไรก็ป้องกันสองชั้นทั้งนั้นเลย เห็นไหม YouTube ก็มีการป้องกันใส่รหัสสองชั้นเหมือนกัน Facebook ก็ใช้สองชั้น อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม มันก็จะกว้างขึ้น นี่กว้างขึ้นแล้วเราอย่าเพิ่งเอานี้ออก เราดูก่อนว่าอันไหนสวยก็กัน อันไหนสวยก็กันก็ไว้ข้างนอก อันนี้สวยกว่าก็ไว้ข้างนอก นี่เราก็ดึงอันนี้ออกเลย ดึงสายมันออกไปเลย นี่ก็มาใส่ซ้อนกันไว้นี่ นี่เราจะใช้ วิธีการเย็บหรือว่าจะใช้มือสอยก็ได้ เนี่ย เราทำเพื่อป้องกันตัวเราเองเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้โรคภัยมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดนะ นี่ แล้วก็จะเอา ประกบกันไว้สองชั้นเลย ประกบกันไว้ ถ้าเราสอย ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้มาดามจะเย็บเอาเนาะ เนี่ย ถ้าเราจะใช้ไอ้กาวมันก็จะดูแข็งๆ กาวไว้เป็นส่วนประกอบของ นี่เนาะ มาดามจะเย็บเอา มาดามก็เตรียมจักไว้แล้วเนี่ย ลืมบอกว่าเพื่อนใหม่เนาะ เพื่อนใหม่ยังไม่รู้ว่าอาชีพเก่ามาดามเป็นช่างเย็บผ้าเนาะ ก็ยังเย็บอยู่งั้นแหละ แล้วก็เอาด้ายห่างหน่อย เนาะ เย็บให้มันติดกันธรรมดานี่แหละง่ายๆ ตรงสายมันก็เย็บนิดหนึ่งตรงสายมันนี่ชอบรูดบ่อยๆ เวลาเราใส่ ข้างสองข้างนี้ก็จะสายจะรูดเลย เพราะว่าเขาเอากาวแปะมาบางๆเนาะก็ไม่ใช่นี่ใกล้จะเสร็จละ อันนี้ข้างบนเนาะ นี่ข้างบน ทีนี้เราก็จะมาจับจีบตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนเขามันมีจีบของเขาอยู่นี่ แต่ว่าจีบอันนี้นะมันทำให้อ้าเนาะ เราก็จะกว้างเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ มันจะได้แคบมันจะได้ไม่อ้าตรง ช่องทางข้างๆที่ลมเข้าน่ะ แต่ว่าตรงกลางนี่มันเหมือนเดิม ใช้จักมันเย็บมันง่ายแล้วมันก็เร็วดา ถ้าเราใช้มือเย็บนะมันก็นานเนาะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันก็ฝั่งนู้นแหละ เอาเข้ามาลึกหน่อย เกิดมาก็นานแล้วเนาะแต่ไม่เคย พวกเราไม่เคยเจอนะเนาะไม่เคยป้าไม่เคยเจอเนาะไอ้โรคพันนี่เนาะ ไม่มันจะเป็นไปได้ทั่วโลกมันไปติดต่อกันได้ขนาดนี้ นี่เสร็จแล้ว มันก็จะหนากว่าเก่าหน่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสองชั้นเนาะ นี่น้ำจะใส่ให้ดู เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ รูตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีมากเพราะเราเก็บรูตรงนี้แล้วนี่ เราป้องกันสองชั้นทำเองได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทำตามได้เลยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม วันนี้ Madam Kapi Tanner นำเสนอการป้องกันสองชั้น ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็กดติดตามให้มาดามดา